สวัสดีเอฟซี เฮามาตามต่อลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์ไปได้เมื่อวานนี่ เสีย กำลังเฮ็ดใหม่อยู่เอฟซี บ่เข้าเฮาก็เปลี่ยนใหม่แล้ว มื้ออื่นนี่ได้เปลี่ยนใหม่ละ บ่ได้บ่เข้า เปลี่ยนใหม่ งั้นนี่จัดให้สองตัวคือเก่านั่นละ หรือว่าตัวเดียวเด่นน่ะนะ เด่นตัวเดียวมันเสียวโพดนะเอฟซี มันเอาไว้ แต่ว่าคันแม่นห้าตัวนี่มันเข้าล่างเข้าบนอยู่ เลขห้าตัวนี่ เอฟซีจับวินเอาก็ได้ เดี๋ยวจะให้ห้าตัว จับวินเอาโลด เด่นให้แล้วก็จับวินเอาเลย เอาโชคดีนำกันมื้อนี้กับลาวสตาร์เฮาอีกหน่อยเอฟซีเนาะ กับฟันไปที่ 2 นี่ละมื้อนี้ 26 กับ 27 เอาเฮงๆ ปังๆ นำกันเด้อมื้อนี้เด้อ โชคดี โชคดี